วันนี้พ่อปู่ฤาษีนาพจน์มางาน ของแม่ดาวที่กันทรลักษ์ แม่ปู่ดาว นะเป็น งานไหว้ครู ประจำปีตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนา ปู่ก็เอาภาพ มาลงให้ชมกันเป็นอาสม ของแม่ดาวดูสวยงามอลังการ เรียบๆง่ายๆนะก็ การทำบายศรี พุ่มบายศรีบายศรี ฐานบายศรีหลักบายศรีชัย บายศรีเก้ายอด บายศรีมหามงคลบัดนี้ อาปู่ก็ปู่นาพจน์ก็ได้มา ร่วมงานบุญ ร่วมงานงานไหว้ครู พุทธเทวาธรรมเทวาสังฆเทวา พุทธังบุญญฤทธิ์ธรรมังบุญ จะเดชอิทธิฤทธิ์บุญบารมีทานบารมีศีลบารมีเดชบารมี อภินิหารบารมีจงมหาบังเกิดเปิดมหา สามภพสามชาติเปิดแห่งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาลสิบเก้าชั้นพรหมยี่สิบเอ็ดพระแม่ธรณีเปิดนาคี นาคาพญานาคราชเปิดมหาโภคทรัพย์เปิดทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทอง พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะโอกาเสยะโอกาเสติสมุนติสมุนโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะเวสะพุทธะเวสะพุทธะ โอมหาประสิทธิเมด้วยบุญญาบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมี เดชอภินิหารบารมีทั้งหลายจงมาปกปักรักษา พุทธบา ธรรมะธรรมะสังฆธรรมะ โอมหาประสิทธิ์สิทธิเรโมพุทธายะ พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะ โอกาเสยะโอกาเสติสมุนติ สมุนโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ โอมยะยังลือลือเรื่องลือลือลือเรื่องลือ โอ พุทธเทวะธรรมเทวะสังฆเทวะ ปุญญาบารมีธรรมบารมีสังฆ บารมีเดชบารมีอภินิหารบารมี โอมหาปัจจุกุยปัจจุเงินปัจจุทองปัจจุแก้ว ปัจจุของปัจจุเด นะโมพุทธายะมหาสิทธัง ทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงโอทรงโอทรงอัคราสิบสี่โอกาเสยะ โอกาเสติสมุนติสมุนโตหลังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธเทวะธรรมเทวะสังฆเทวะ โอมหาสิทธิ์ข้าแต่องค์พระศิวะพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬพระนารายณ์อวตาร พระพิฆเนศวรท้าวเวสสุวรรณโนพระราหูพระประจำวันเกิด ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ดาวพระหูรวมเป็นหนึ่งเดียวณบัดนี้ข้าพเจ้า ขอกราบไหว้บูชาบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปด อิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวา หิตายะหิตาตุมเหข้าแต่บรมครูปู่ฤาษีร้อยแปด บัดนี้ข้าพเจ้าขอมหา มงคลมหาฤกษ์มหาชัย ฤกษ์ผานาทีที่ดีงาม พุทธังมหาประสิทธิ์ธรรมะมหาประสิทธิ์สังฆมหาประสิทธิ์สิทธินโมพุทธายะ พุทธเทวะธรรมะเทวา เทวะเทวามะมัง โอมมหาลือลือเรื่องลือ บัดนี้ข้าพเจ้า ได้มหามงคลได้มหาฤกษ์มหาชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมหาเปิดเปิดมหาโชคเปิดมหาลาภ เปิดทรัพย์สินเงินแถวแก้วหวานเงินทอง โอม พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะ โอกาเสยะโอกาเสธิ โอมข้าแต่นาคีนาคาพญานาคราชทั้งหลาย ที่อยู่ในเมืองบาดาล จงมาเปิดมหาโภคทรัพย์เปิดทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทอง ให้มั่งมีสีสุขเงินไหลนองทองไหลมาหลับให้เห็นเงินแสนตื่นให้เห็นเงินล้านร้อยล้านพันล้านจงมาอยู่ในกระเป๋าจะได้เจ็บได้จนมีแต่โชคมีแต่ลาภ โอ้มหาประสิทธิเมสาธุ สาธุสาธุ นะโมพุทธายะนะมะพะทะ นะมะจะสะโอกามะ ประสิทธิโอ พุทธเทวะนะมามิ สาธุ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 โอมลือลือเรื่องลือลือลือเรื่องลือ โอมลือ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  โอมลือลือเรื่องลือเรื่องลือ